ห้าเม็ดพอดีไหมลูก จ้ะพอดีกับหีฉันเลยเนาะ
น้ำแตง หมดแฮ งานแต่ง ข้าวผัดยังก่อน ข้าวผัด
ข้าวผัดโพจ้า ข้าวผัดขูดกระทะค่ะ
มันต้องโผล่นะ
มันต้องโผล่หรอ
สามครับ ผสมสองฝา
<laughs> โอ๊ยกระบะแซ่บให้แม่นี่
อะไร
อืม
ว่าอะไร
มันหิวเลยแซ่บ <laughs> กระบะแซ่บให้แม่ได้ลูก พ่อเด็กกำลังเลี้ยงใจนะจ้า โอ๊ยเนาะ
ก็หิวจริงไง
อืม
เออ แต่ความแซ่บต้องคิดก่อนไง
ไม่เป็นอย่างค่ะว่าจะมาค่ะ
ไม่ได้กิน
อืม จันอัน ลวกวุ้นเส้นแม่ยาก่อนเอาวุ้นเส้นเป็นหลัก แล้วก็อันตัก ลวกช่องเดียวกันกับเห็ดย่าเอาเห็ดอันนั้นไว้แล้ว ย่าเอาเห็ดไว้น่ะ ถ้าเห็ดกับวุ้นเส้นมาพร้อมกันเลย
ลูกชิ้นว่ายังไงนะคะสโลแกน
มีเส้นกับเห็ด
เห็ดอยู่ในหันล่ะอยู่ช่องน้อยนั่นล่ะ สีมันไม่สวยอ่ะ ซอสพริกก่อน ขาดตรงนี้ไม่ได้นะคะ มันหิวลูกมันหิว อ้ามแฮ แซ่บพอลูกอยู่ในท้องมันมาเลิก อ่ะ ยำรวมนะจ๊ะ ยำมาแล้วค่ะระยำมาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
ระยำตำบอนจ้า ต่อไป จบเลยเตะฮะ